สวัสดีค่ะ มากินข้าวรอบดึกด้วยกันค่ะ ก่อนเข้านอน หิว หิวมาก เมนูง่ายๆเลยค่ะ ข้าวราดแกงปลา แกงปลาหมูสับใส่มะเขือเหลืองแล้วก็มีกุนเชียงทอดด้วย มาเลยด้วยกันค่ะ จะอ้วนก็ช่างมัน ขอให้อิ่มไว้ก่อน นอนหลับฝันดีดีกว่า อิ่มท้องแล้วนอนหลับฝันดีก็จะโอเคแล้วเนาะ มาคำแรกเลย นี่ คำแรกเลยค่ะ คำโตๆเลย ลุย อะไรบ้าง เขาจะปิดร้าน อาบแล้วจะปิดร้าน <laughs> เนี่ยมืด อันนี้กินข้าวในร้าน <laughs> มากินข้าวด้วยกันค่ะ หาตักข้าวมาทานด้วยกัน คลิปคนอื่น เขามีคนดูหลักร้อยหลักพัน แต่ป้ามีคนดูหลักสิบก็ดีใจแล้ว แค่ขอให้มีคนดูเถอะ ต่อให้หนึ่งคน ป้าก็ดีใจ <laughs> ป้าก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ทำแล้วมีความสุขทำไปเนาะ <laughs> มันไปชีวิต ทำอะไรไม่สุขก็ทำไป <laughs> จะอ้วนก็อ้วนไป <laughs> อร่อยไว้ก่อน อร่อยมาก เดี๋ยวเพิ่งเบื่อนะคะ อีกคำ ทำขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร เราทำแล้วมีความสุขก็ทำไป คำใหญ่เลย ป้าขอเป็นส่วนหนึ่ง ของ YouTube ด้วยนะคะ <laughs> ทำช่อง จะมีคนดูมากน้อยไม่เป็นไร หลักสิบป้าโอเคไม่เป็นไร <laughs> แค่นี้ก็ดีใจแล้วมีคนดูป้า <laughs> แบบ ทำขึ้นแบบเรียวๆไม่มีตัดต่อ <laughs> ไงป้าก็ ขอฝากเพื่อนๆลูกหลานทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ช่วยฝากกดแชร์ กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ จะดีใจมากๆเลยแบบแล้วกันนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อป้านะคะ เป็นกำลังใจด้วยกัน ช่องน้อยๆช่องเล็ก อย่าลืมปักกดติดตามกดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ขอแชร์มากๆเลยค่ะ ติดตามด้วยค่ะ อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม ก็หน่อย แม่ค่ะ